เวทติดกันสองตู้
ตัวนี้อีกแล้ว
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูซ่อมเองเลยนะงั้นอะ เฮ้ยโอ้กดผิดโอ้แม่งเฮ้ยนึกว่ากดไม่ติด
ไอ้พัดเนี่ย ไอ้กัดจะลาดไหนไอ้กัด จะไปเล่นตู้อื่นต่อ
โอ้แตก เฮ้ย
โอ้กูตาย
ไอ้ยี่นี่แม่งโชว์จัดเลยว่ะงานตู้ไฟอ่ะ เอ้ยมันอนิเมะยักษ์ด้วยไอ้ปากหลามเนี่ย
พี่การได้ชุบเลยไหมเนี่ยพี่
ชุบแล้ว
มีเป็นรุ่นใหญ่อ่ะเดี๋ยวนี้นะ
รออะไรอะน้อง
<laughs> ไม่มี AED แบ่งไหมพี่
เลขอะไรเลขอะไร
363พี่
อยู่นู่นเป็นไงบ้างน้องดีปะ
สบายดีพี่ดี
ไอ้กัดไอ้กัด
อุ้ยรวยว่ะไอ้เหี้ยรวยเหมือนกันนะเนี่ย
มันไปไหนวะส่ง
โอ้ไอ้เหี้ยก็ตีกันเหมือนเดิมต่อ
เอ้ยมีคนอื่น
วินเทอร์เฟล
อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยจะหมดอย่างวะเนี่ย พลาดไม่ได้เนี่ย ไอ้เหี้ยจะหมดแล้วในที่ซ่อมอ่ะไอ้พัดขึ้นไม่ขึ้นพัด
เฮ้ยโทษดีพี่
เอาไม่ไปชุบเขาอ่ะชุบเขาดิคนหนึ่งตีเนี่ย
อ่ะเฮ้ย ใครชุบเลยผมไม่อยากชุบ
แฟงชุบดิแฟง
Hard to breathe, but that's alright.
ครับ
ยังไม่โทรถามว่าพี่อยู่ไหนอะพี่
อะไรมึงเป็นไรเนี่ย
เปล่าพี่เปล่า
เปล่าอะไรเอ้ยเดี๋ยวกูไปหาล้อมนึงกูลั่นตู้ไฟอยู่
โอเคพี่
มึงรีบไหม
ไอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวงนัววงนัว
ไม่น่ามีครับ เปิดแล้วครับ
ไอ้เหี้ยอันนี้หมด โอ้อะไรวะกดตรงเป๊ะโอ้ แม่งหมดว่ะเอ้ยยังไม่หมด เอาไหมเอาไหม เอาไม่มีแล้วอ่ะ เฮ้ยหมดว่ะไอ้เหี้ยหมดว่ะทำไมเนี่ยวะ เฮ้ย
หมดก็ไปไหม
ไปซื้อไปละพี่
<laughs> ไปซื้อเดี๋ยวกลับมาใหม่
<laughs> เออไปไปไป เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่รถเรา
อ้าว คันนู้นไปไหนเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่รถเรา mark ร้านเขียวเนี่ย mark ร้านเขียวหน่อย
นี่ใกล้ๆตามตึกกู
มึงซื้อกันไว้ด้วยนะ
มันคืออันไหนวะพี่
Repair Electric ไอ้พัดมันไม่ลงรถแม่อะไรเลยเว้ย
อะไรนะพี่รอยังไงพี่ เจ้า
<laughs> มึงยังไงนี่เหีย
เสร็จแล้วเหรอพี่
แล้ว โอ้โหมีอีกตู้ว่ะ
สวย
อีกตู้น่าจะเดือดกว่าผมดูทรงเลย
<coughs> ไอ้ตู้ท้ายเฮ้ยมีสายลุงอะไรด้วยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตู้นี้โอ้โห
เอาเลยไหมพี่
เอาเลยเลย
เฮ้ยตีปีศาจมา
ไอออนต้องตีนมา
ฟัง
โดนน้องกู
เนิร์ดไปดิเนิร์ด
ตายพี่แป๊ก
โอเคโอเค
เฮ้ยต่อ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 ย พี่แซงหน่อยพี่แซงหน่อย
วัด
เอ๊บต่อยต่อยต่อย
ครับ เนี่ยออนไปซ้อน
ไอ้เหี้ยแล้วน้องๆกูไปไหนหมดเนี่ย
หลัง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 
แทรกเว้ย
เฮ้ยเอาขำอะไรอ่ะ
แทรก
เห็นอย่างแรกเห็นพี่เล่นอยู่
แทรก
พี่เล่นอยู่ยา
กูกระตุก
หลังอีกหลังอีก
อีกไหมอีก
เฮ้ยกูเป็นไรอ่ะ
โอ้โห
เต็มป่ะพี่
ตายตาย
รอยเกี้ยกูเจ็บโอ้
พี่สองเล่นสวย
เจ็บเจ็บพี่สวย ซ่อมหมดแล้วปะหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว
แป๊บจะตาย
โอ้ตีสเก่งเลยมึงกัน
โอ้เฮ้ยเนิร์ดพยุงผมหน่อยดิ
มาอีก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 
จริงป่ะมึงกินก่อนดิ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เนี่ยนอนหงายท้องอยู่นะ
ไหน
เนี่ยตรงกลางไม่เอาขวามือที่เขาซ่อมอยู่นะ
รอครับขอศพนะขอศพนะ
ได้ครับได้ครับได้
ไหนอ่ะ
เป็นซ่อมเหรอ
นี่หนึ่ง
พี่งัดกันเป็นไหมเนี่ย
เฮ้ยออกมามันเป็น
เลขอะไรพี่เลขอะไร
พี่เอาไปเอาไปเลยเรียกอะไร
2 2 2 6
ตู้ไฟมีทุกๆครึ่งชั่วโมงครับไม่รู้อ่ะไม่รู้นะอันนี้เดานะ
พี่เร็วคนเขารอเนี่ย
กอกคนทั้งหมดเอาไปเอากอกก่อนนะปะ
ได้แล้ว
จุบเลยเอาหมอจุบเลย พี่บอกว่าไมตี้นึงอะ
หมดแล้ว
ขอศพด้วยนะ
ขอศพครับพี่ขอศพครับขอศพ
อ๋อโอเคครับ
จุลูกพี่ก่อน
ไม่เอ้ยเอาพี่มางัดก่อนเอางัดได้เหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
กี่ตู้ เราได้กี่ตู้ครับคนดู3ตู้หรือเปล่าครับ
เจ๊อ่ะ
หนูไปอ่ะ
ดึงไปสิ
อยู่ที่เจ๊
ดึงไปใหม่ดึงไปใหม่
เดี๋ยวเราฉีดยากับหมออีกคนเลยนะคะหมอสีขาว
เดี๋ยวว่าจะพาไปเที่ยว
เอาฉีดยาหน่อยครับ
ให้ฉีดยามานี่นะครับฉีดยามาทางนี้คือได้แล้วออกได้แล้วออก
มีไอพัดไอแฟงครับ2คน
ขอโทษที่เอารถ R35 ปี 2012 สีส้มไปเฉียวด้วยนะครับผมขอโทษที่เอารถ R35 ปี 2012 ไปเฉียวด้วยนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ